ถ้าเราไปพูดแบบ ธรรมดานี่มันจะไม่มีใครรู้เรื่อง พอมันไม่รู้เรื่องขึ้นมามันก็จะทำให้เรานี้นี่เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมหลวงพ่อแดงพูดคำว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนาเนี่ย คนสุดท้ายไอ้คำว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนาเนี่ยผลประโยชน์มันได้อะไร และมันจะไปแบบไหน แล้วทำไมองค์ธรรมนั้นจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาใจเนี่ย รักษาใจเอาไว้ตลอดเวลารักษาจิตเนี่ย เพื่อไม่ต้องการอย่าให้มันเปื้อน แล้วไอ้ที่ว่าไม่ให้มันเปื้อนจะถึงขนาดว่ารวยก็ไม่รวย ไอ้จะตายมันก็ไม่ให้ตาย แถมยังครอบครัวไม่ดูดำดูดีอีกลูกหลานไม่ดูดำดูดีอีก มันเป็นเพราะอะไรโอ้เขาต้องการอยากให้เรานี้ศึกษา ข้อวัดข้อปฏิบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อศึกษาแล้วใจมันจะได้ไม่ติดเมื่อไม่ติดแล้วจะได้ไปนั่งอยู่ในโลกุตระกุศล แล้วโลกุตระกุศลเนี่ยพอนั่งแล้วโลกุตระกุศลก็จะได้ผลักดันจิตเนี่ยให้เป็นพระโสดาบัน นี่คือแนวทางของคุณธรรมจะเป็นในลักษณะเช่นนี้ หลวงพ่อก็เลยขออธิบายให้มันละเอียดจนจะได้ไปจบไปซะ พอจบไปแล้วมันจะได้ไม่ต้องมากังวลใจว่าเอ๊ะ ทั้งที่ว่าธรรมะเนี่ย มันจะมีเรื่องของเขา มันจะมีที่มาที่ไปเหตุและผลอยู่ตลอด เมื่อฟังแล้วเราจะได้มีกำลังใจว่าเอ้ยข้าจนจริงนะแต่ว่าจนไปเพื่อโลกุตระนะ จนไปเพื่อโลกุตระเดี๋ยวต่อไปก็จะมีการเล่าของคำว่า คนแย่งคำว่าไอ้โลก คนแย่งคนกล่าวหาเนี่ย แล้วเขาจะไปอยู่ในภาวะใดเขาจะไป มันจะมีอะไรเป็นตัว เป็นเขาเรียกเป็นตัวสาปแช่งเป็นตัวอะไร เนี่ย เขาก็เลยจะเล่าไอ้ตัวนี้ต่อเล่าไอ้บทอันนี้ต่อเพื่อคนจะได้แยกประเภทว่าเนี่ย ความสมบูรณ์ในทรัพย์ก็ดีความสมบูรณ์ในโลกีก็ดี ความสมบูรณ์แบบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยวัดก็ได้แต่มันมีความสมบูรณ์ แล้ว เราจะเชื่อได้มากไหมว่าความสมบูรณ์นี้เนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงคือในพระธรรมเนี่ยมันอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลย มันมีคำอธิบายเอาไว้อย่างละเอียดเลยสำหรับบุคคลเหล่านี้ นะบุคคลเหล่านี้ เขาเรียกว่าเอาไว้อย่างละเอียด และมันก็จะไอ้บทอันนี้มันจะไปเกี่ยวกับเทพด้วย ไปเกี่ยวกับเทพไปเกี่ยวกับเทวดา และก็บอกเขาก็ยังบอกเอาไว้ว่า บางทีคนได้รวยมีความ